ทีนี้จากพรรคเพื่อไทยค่ะเรามาต่อกันที่พรรคพลังประชารัฐกันต่อกับข่าวคราวของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะที่วันนี้ก็จะเป็นประเด็นพาดหัวข่าวกันอยู่นะคะในหน้าหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับเช่นเดียวกัน ก็ปรากฏว่านะคะเมื่อวานนี้สรุปนะคะสรุปออกมาก็คือทางร้อยเอกธรรมนัสนั้นยังคงนะคะอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการพรรคเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะโดยนะคะเมื่อวานนี้หลังจากการประชุมพรรคค่ะคุณผู้ฟังคะหลังจากการประชุมพรรคนั้นก็มีการเปิดแถลงข่าวโดยคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะแล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นค่ะที่ร่วมกันแถลงข่าวโดยคุณวิรัชก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจบในที่ประชุมหัวหน้าพรรคย้ำให้ทั้งสามคนเนี่ยลงมาแถลงพร้อมกันพรรคไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในพรรคทั้งหมดเนี่ยจบที่พลเอกประวิตรร้อยเอกธรรมนัสก็ยังเป็นเลขาธิการพรรคต่อไปเหมือนเดิมทุกอย่างพรรคยืนยันสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคต่อไปผู้สื่อข่าวก็ถามว่านายกสบายใจได้ใช่ไหมว่าจะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรอีกคุณวิรัชก็ตอบว่าไม่มีขอยืนยันค่ะและนะคะพอถามต่ออีกบอกว่าความขัดแย้งภายในพรรคเนี่ยมีการพูดคุยกันยังไงคุณสุชาติชมกลิ่นก็บอกว่าไม่ใช่ความขัดแย้งแต่หารือทำให้พรรคเนี่ยเป็นสถาบันการเมืองเติบโตเหมือนกับพรรคอื่นที่มีการเปลี่ยนแปลงผมนายวิรัชแล้วก็คุณชัยวุฒิได้พูดคุยกันแล้วทุกอย่างมีเป้าหมายเดียวกันว่าทุกอย่างจบที่หัวหน้าพรรคเรามีจุดศูนย์รวมอยู่ที่พลเอกประวิตรแล้วก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้กับพรรคและประเทศอีกปีกว่าก็ต้องเตรียมตัวสร้างพรรคให้เข้มแข็งเพื่อการเลือกตั้งในขณะที่ตัวคุณชัยวุฒิเองค่ะก็บอกว่าได้ทำความเข้าใจกันแล้วและก็ได้ผลสรุปค่ะว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นคนขับเคลื่อนพรรคทุกอย่างไม่มีความขัดแย้งพอผู้สื่อข่าวถามว่ายังแคลงใจอยู่ไหม กับต้นตอของปัญหาเนี่ยก็คือร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย ทางคุณชัยวุฒิก็ตอบบอกว่าเป็นเรื่องอดีตวันนี้ก็ขอก้าวไปข้างหน้าต้องคุยทิศทางเดียวกันให้หัวหน้าพรรคเป็นผู้ตัดสินใจ ซึ่งทางโฆษกของพรรคพลังประชารัฐเองนะคะคุณพัชรินทร์ ซำสิริพงศ์ก็แถลงว่าที่ประชุมเนี่ยมีมติให้สมาชิกพรรคพิจารณาตำแหน่งหัวหน้าพรรคสิบภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกพรรคแต่ละพรรคเนี่ยไปคัดสรรหาหัวหน้าภาคและก็ตำแหน่งต่างๆแต่ละภาคเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนซึ่งหัวหน้าพรรคเองก็ได้เสนอโครงสร้างการทำงานของพรรคให้ที่ประชุมเนี่ยพิจารณาแล้วก็นำมาหารืออีกครั้งหนึ่งในการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคครั้งต่อไปเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้พรรคเนี่ยเดินไปข้างหน้าตามยุทธศาสตร์ของพรรคโดยตำแหน่งต่างๆในพรรคยังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยก็ทางพลเอกประวิตรเองยังให้สัมภาษณ์เอาไว้หลังจากการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคกว่าหนึ่งชั่วโมงด้วยว่าทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมพอถามย้ำว่าร้อยเอกธรรมนัสยังคงเป็นเลขาธิการพรรคอยู่ใช่ไหมพลเอกประวิตรเองก็พูดเสียงดังเลยบอกก็บอกแล้วว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงและจะมาถามอะไรอีก พอถามบอกว่าได้พูดถึงการปรับโครงสร้างพรรคไหมพลเอกประวิตรก็บอกว่าพูดไปเรียบร้อยพอถามว่าจะเปลี่ยนแปลงในปีหกห้าหรือเปล่าพลเอกประวิตรก็บอกว่าแล้วแต่จะคิดบอกแล้วว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจบแล้วพอถามว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีการเลือกตั้งใช่ไหมพลเอกประวิตรตอบเลยว่าไม่รู้จะเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ให้บอกมา พอถามว่าแต่ละกลุ่มในพรรคเนี่ยจะอยู่ร่วมกันและทำงานด้วยกันได้ใช่ไหมพลเอกประวิตรค่ะก็ออกมาบอกว่า ไม่มีอะไร พอถามว่ายังจะทำงานร่วมกันกับนายกได้ใช่ไหมพลเอกประวิตรก็บอกว่าได้นายกก็ทำในส่วนของนายกเดี๋ยวจะหาว่านายกมาก้าวก่ายพรรคอีกส่วนที่สมาชิกบอกว่าถ้าร้อยเอกธรรมนัสยังอยู่เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาในการประสานงานนั้นไม่มีพอถามต่อว่าต้องพูดคุยกับนายกอีกครั้งหนึ่งไหมพลเอกประวิตรก็ไม่ได้ตอบคำถามค่ะพอถามอีกว่าหลายพรรคเนี่ยเขาเริ่มเปิดตัวผู้บริหารและว่าที่ผู้สมัครสสกันบ้างแล้วพลเอกประวิตรก็บอกว่าก็ไปถามพรรคที่เขาเตรียมเปิดตัวสิจะมาถามพรรคที่ยังไม่ได้เตรียมตัวได้ยังไงก็บอกแล้วว่าผมยังไม่ได้เตรียมตัวค่ะและยังไงก็ตามนะคะเมื่อวานนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ถูกถามในประเด็นนี้เหมือนกันนะคะก็ถามถึงเรื่องของความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐนี่แหละก็เรียกว่าพอทันทีที่นายกเนี่ยได้ยินคำถามคำถามนี้ปรากฏว่านายกเองก็บอกว่าไม่ละพอแล้วแล้วก็ยกมือนะคะยกมือห้ามแล้วก็ตัดบทค่ะแล้วก็เดินขึ้นตักขึ้นตึกไทยคู่ฟ้ากันไปเลย